พ่อทำอะไรจ๊ะ
ฮะ
บอกท่านผู้ชมหน่อย
แปลงผักถล่ม
อืม ท่านผู้ชมหลังจากที่คุณพ่อนะคะ ตัดหญ้าเมื่อเช้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กินคงกินข้าวเช้านะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็เข้ามาในส่วนของโกดังนะคะ อ่า หลังบ้านนะคะ นี่มาเคลียร์แปลงผักนะคะ
เราเตรียมปลูกแล้ว
ใช่
ที่เราเตรียมนี่คือเราเตรียมปลูกผักแล้วนั่นน่ะ
อืม
เพราะดินเราสวยด้วย
ใช่ มันเหมือนหมักเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
ดินดำมากเลยอ่ะ อืม ท่านผู้ชมดูสิ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ พ่อแม่จะไปไหนก็ไปตามอ่ะ เนี่ย ท่านผู้ชมดู มีลูกกวนตัวนะคะ มีผัวกวนใจนะคะ ดู เนี่ย ดู อะไรก็ไม่รู้ นี่เห็นไหมคะแปลงผักของเรา
เตรียมแล้วจะปลูกแล้ว เดี๋ยวจะผักลงแล้ว
คือ จริงๆนะคะ มันน่าจะเสร็จนะคะ ทั้งหมดสามแปลงแล้วท่านผู้ชม แปลงนู้นคุณพ่อก็เคลียร์หญ้าเสร็จแล้วนะคะ นู่นแปลงตรงหลังมอไซค์
นู่นเสร็จแล้วครับพร้อมปลูก
ใช่ แต่ว่ายังไม่ได้ไปปรับดินเนาะ ฝนตกซะก่อนใช่ไหมพ่อ
หืม ครับ
คุณพ่อก็เลย ฝนตกนะคะ ปลอยปลอยแล้วก็ฟ้าร้องคุณพ่อ
นู่นไม่ต้องปรับแล้วปลูกได้เลย
อ๋อ แล้วคุณพ่อก็ขับรถเข้าไปใน ในบ้านค่ะ แล้วก็เนี่ยออกมาอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าคุณแม่เคยสั่งเอาไว้ว่า ถ้าฝนตกแล้วฟ้าร้องให้คุณพ่อรีบเข้าบ้านอะไรเงี้ย อืม เพราะว่ามันอันตรายเนาะ แต่พอฝนมันหยุดตกนะคะ คุณพ่อก็เลยพาคุณแม่มาเนี่ยค่ะ มาเขี่ยดินเนี้ย
เห็นไหมมันยุบ
อืม
ใส่คานล่างเดี๋ยวเหล็กใส่
อุ้ยดีมากเลยอ่ะพ่อดินอ่ะ อุ้ยดินสวยท่านผู้ชม อุ้ยดินดินดินร่วนมากเลยอ่ะ
รับรองเลย ดินสวยมาก
ใช่
ถ้าเราเอาเศษใบไม้ไว้กองกองกองทับถมเขาไง
อืม
เขาหมักอยู่ของเขาเงี้ย ตอนนี้โอเคแล้ว
ใช่ ดูดิท่านผู้ชมดูแปลงนี้มันจะมีผักแล้วนะ
นี่พ่อ ทำ ทำไว้
แต่ตอนแรกมันมีหญ้าขึ้นเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ อันนี้คือพ่อเขี่ยเพื่ออะไร บอกท่านผู้ชมหน่อย
เพื่อที่จะแหวกมันครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะใส่คานสองตัวนี่
เสริมใช่ไหม
ดันขึ้นมาเสริม
อืม
ใส่คานเสร็จปั๊บก็เอาแผ่นเข้าปูหน่อย
อืม
แล้วก็เอาดินกลับลงไปใหม่
อืม
แล้วก็ปลูกผักได้เลยดู
เมื่อเช้านะคะท่านผู้ชมลืมเล่าท่านผู้ชมฟัง เมื่อเช้าตอนที่เราออกไปข้างนอกอะค่ะ ทุกคนรอบนึงนะคะ เราออกไปถามเรื่องกล่องโฟมนะคะ เออ พอดีมีคนแนะนำให้เราไปถามเรื่องกล่องโฟมกับคนที่เขาทำงานอยู่ห้องเย็นอะทุกคน คือยังไงพ่อกล่องโฟมนี่คือเขาขายใช่ไหม
เขาขายครับเดี๋ยวต้องไป
เขาไม่ได้แจกแล้ว
ค่อยๆไปซื้อเอากล่องละยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
ซื้อมาทีละห้ากล่องหกกล่อง
อืม นะคะแต่ว่าอันนี้คือแบบทางเลือกนะทุกคน
ค่อยๆซื้อเอา
แต่เดี๋ยวเราจะหาดูที่ที่เขาจะทิ้งอ่ะทุกคนน่าจะมีอยู่นะพ่อเนาะ
ไม่แน่ใจนะ
เออ นั่นแหละนะคะ แล้วก็อันนี้คือข้อมูลนะคะคร่าวๆเกี่ยวกับกล่องโฟมเนาะ
แต่กล่องโฟมเนี่ยเราค่อยหาไป
อืม
เดี๋ยวเราเริ่มปลูกเลย
อืม
แล้วก็ค่อยหากล่องโฟมใส่ไปเรื่อยๆ
เออ นี่แหละนะคะทุกคน
ตอนนี้เดี๋ยวปูนี่เสร็จปั๊บแล้วใส่ ข้างล่างเสร็จปั๊บ ก็ดินลงเลย
อืม
เกลี่ยลงดินให้มันเสมอแล้วเราก็ปลูกได้ละ
อืม
ดึงแสลมกลับมา จบ
นี่
ระบบน้ำเราก็ มีวาล์วนั่นแหละเดี๋ยวเราต่อวาล์วนั้นมาแล้วก็ใช้สปริงเกอร์เล็กสองสามตัว
อืม
จบ
ใช่ อ่ะพ่อมาดูแปลงอันนี้ด้วยพ่อไป อันนี้แปลงนี้ หมักดินไว้ละ คือเคลียร์พื้นที่ละเคลียร์ดินไว้ละ
อันนี้สวยแล้ว
เดี๋ยวมาตรงนี้ อ่ะ แปลงนี้ <coughs>
อันนี้เหรอ อันนี้เดี๋ยวเอาดินนี่ใส่ แล้วก็
อะไร เสียงนี่ไง พ้นทุกข์ ไอไง ไอหรือว่าจะอ้วกไม่รู้
เนี่ยดินนะดินสวยอยู่
งามมากเลยอ่ะ โอ้โห ดิน ดูดูดินที่ไม่โดนสารเคมีอ่ะด้วย
นี่ไง
สวยมากเลย
เดี๋ยวเราก็ขุดดินอย่างเงี้ยกะ เห็นไหม กลับเขาเรียกกลับหน้าดิน
พอมันไม่ซุดอ่ะ พอขึ้นไปมันโยงๆไหม
หืมไม่เป็นไรหรอ
นี่นะคะ สวนผักสวนผักสวรรค์ของเรานะคะ จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าใครได้ติดตามเรามาตั้งแต่เริ่มแรกๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเออนะคะ มันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับในส่วนของแปลงผักตรงนี้นะคะ เนาะแต่ตอนนี้นะคะ มันก็จะกลับมาสดชื่นแล้วก็สดใสเหมือนเดิมแล้วค่ะ หลังที่เราหยุดนะคะ พักไป ลงมะละกอเนาะ
ครับ
คุณพ่อกำลังใช้จอบนะคะ ในการขุด หน้าดินนะคะ เพื่อพลิกดินนะคะ หญ้าที่มันขึ้นนะคะ ก็จะให้มันเป็นปุ๋ย กลบให้มันเป็นปุ๋ย ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ดินมันเหมือนจะเปียกนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนมันตกเมื่อเช้า แล้วก็กองดินอันนี้นะคะ เราก็ยังไม่ใช้นะคะ เราจะต้องเอา ปุ๋ยนะคะ จุลินทรีย์ใดๆนะคะ มาผสมก่อนค่ะนะคะ มาผสมปุ๊บหมักไว้ห้าวันนะคะ เราถึงจะเอาไปใส่กล่องโฟม หรือไม่ก็เอาไปใส่ตาม วัสดุนะคะที่เราจะปลูกผักอะค่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นพวกกระถางพวก เอ่อ วัสดุต่างๆที่เราจะลงดินนะคะ แล้วก็ปลูกผักอย่างนี้ คือเราจะเอาไปแบบเอาดินแบบไม่ได้ผสมสารอาหารเนี้ยนะคะ ไปปลูกผักเลยไม่ได้นะคะ ทุกคนมันต้องผสม ผสมดินอะไรให้มันได้สูตรก่อนนะพ่อเนาะให้มันมีสารอาหารก่อนมันถึงจะเอาไปปลูกผักได้นะคะ
ครับ
เนี่ยกองดินอันเนี้ยซื้อมาตั้งนานท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวก็ได้เวลาที่จะต้องใช้เขาละ บรรยากาศนะคะ ฟ้าหลังฝน สวยงามมากเลย เนี่ยก็มีเมฆฝั่งนี้มีเมฆฝนครึ้มๆมานิดนึง พื้นดินก็เปียกนะคะ หลังจากที่ฝนตกลงมาเมื่อเช้า พ่อนี่คือพ่อมานี่คือพ่อมาทำอะไรตรงเนี้ยเมื่อเช้าอ่ะ
ปลูกไอ้
ที่กินข้าวเสร็จอ่ะ
ฟักครับ
อ๋อให้ผู้ชมดูคุณพ่อแอบคุณแม่มาหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะคะแอบมาลงฟักอะค่ะ
สองต้น
เนี่ยดูดิ อันนี้ใช่หมดเลยเหรอ
ครับ
อืม ดินงามนะพ่อนะ
ครับ เขาเรียกว่ากลับหน้าดิน
อืม ดินร่วนมาก อันนี้คือพ่อจะขุดขุดขุดเพื่อปรับดินไว้ก่อนใช่ไหม
ไม่พลิกหน้าดิน
พลิกไว้ไว้ก่อนใช่ไหม
ครับ
อืม
มันยังไม่ปรับหรอกเราพลิกไว้ พวกหญ้านะมันก็จะเน่าไง
อืม โอ้โหอะไรดังปกปก
ไม้
อืม ดูสิคะมันมีปลวกมีมดนะคะขึ้นมา
เป็นธรรมชาติไงครับ
อืม รอ เอฟ นะคะ รอซื้อ ผักปลอดสารพิษจากสวนสองตายายนะคะ อีกประมาณสัก
เดือนกว่าๆครับ
ได้กินแล้วนะพ่อเนาะ อืม เราจะพลิกนะคะ แบบว่าสวนนะคะ สวรรค์ตรงเนี้ยนะคะ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะคะ จะเต็มไปด้วยนะคะ สวนสวรรค์ตรงนี้จะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่กินได้ค่ะ เป็น ทุกอย่างเลยค่ะ มะเขือแตงกวาอะไรเงี้ยที่ที่เคยพูดอะค่ะนะคะผักกงผักกาดอะไรเงี้ยนะพ่อเนาะ
ครับ
เออยังไงก็รออุดหนุนนะคะทุกคน ดูมะเขือนะคะสองต้นสามต้นนี้นะคะ ก็โตไม่ยอมหยุดหย่อนนะคะ โตแล้วโตอีกนะคะ มีลูกแล้วมีลูกอีกนะคะดู เนี่ยค่ะ เก็บไปกินนะคะ ก็หลายรอบแล้วค่ะ ดูสิ เคยส่งไปให้ เอฟ ซี กินนะคะ ก็หลายรอบแล้วเหมือนกันเนาะ มันก็ไม่ยอมเป็นอะไรนะมันอึดทนจริงๆอ่ะพ่อ
ครับ
อืม ดูสิคะเนี่ย ลูกเต็มเลยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยว ต้องเก็บไปทำกับข้าวแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวลองให้เขาโตอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนพอ เนี่ยดูสิคะ
ต้นเล็กลูกเล็กๆมันจะนุ่ม
ดกดกนะคะอืม ขอให้มีความสุขนะ ต้นมะเขือยาว ขอให้ออกลูกเยอะๆนะคะแล้วก็แบบ สวยๆแล้วก็แบบ มีความสุขนะ คนที่เอาไปกินก็ขอให้แบบเป็นยารักษาโรคขอให้แบบว่า มีความสุขอะไรเงี้ยนะ มะเขือ ขอบคุณนะที่แบบเติบโตมาให้กินนะอืม วันนี้ดีหน่อยที่ว่า มันคือมันแดดมันไม่จัดเท่าไหร่นะพ่อนะ เพราะว่ามันสลับฝนตกสลับ แดดออกใช่ไหม เสร็จแล้วเหรอ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้คุณพ่อก็ได้พรวนดินนะคะตรงแปลงผักตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะทุกคน ส่วนแปลงตรงนู้นนะคะคุณพ่อก็เอาหญ้าออกแล้วพ่อพาไปดูหน่อยปะ
นู่นนะออกแล้ว
เออพาท่านผู้ชมไปดูหน่อย หอบเลยท่านผู้ชม ได้สองแปลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแปลงนู้นบ้าง โอ้โหพ่อ ตอนแรกหญ้ามันขึ้นเต็มเลยอะตอนนี้คือพ่อถอนออกไปหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เนี่ย ตอนแรกตรงกล่องโฟมอะมีแต่หญ้าขึ้นนะคะ เนี่ย
เวลาเราปลูกนะดีๆดูนี่
ตอนนี้คุณพ่อนะคะ ดึงหญ้าออกหมดแล้วนะคะ เห็นไหม
ใต้นี่เห็นไหมดินเขาสวย
อืม เนี่ยขอดูหน่อย โอ
นะ
้
ดินเราบ่มไว้เป็นปีแล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมคือดินอะโคตรงามเลยอะ
อันนี้เราก็ปิดไว้เดี๋ยวเวลาเราจะปลูกใช่ไหม
เออ อืม
เราก็แหวกแหวกแล้วปลูกแหวกปลูก
อืม อุ๊ยแต่แปลงนี้สมบูรณ์ที่สุดนะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าไหม
แน่นอน
สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงสุดเลยอะเพราะว่าพื้นอะมันมันมีไอ้เนี่ย ทุกคนมีอะไรนะ โต๊ะหินเก้าอี้หินอ่อนนะคะที่มันรองอยู่ข้างล่างนะคะ คือมันมันแข็งแรงมันเลยไม่ทรุดอะค่ะ อืม ดูสินะคะ มันเริ่มมีชีวิตอีกครั้งเนาะ พ่อเขาคงจะดีใจที่เรากลับมาดูแลเขาเปล่า
ใช่ครับ
เนี่ย ทุกคนเขาโตอวดเลยอะอวดเราสองคนตายายอวดท่านผู้ชมเลยเห็นไหม เนี่ย
นี่ก็ปนปน
ใบโหระพายอดมันนะคะ
โหระพาต้นเล็กเยอะเลยเดี๋ยวเอาไปปลูกได้
อืม ใช่
ไปปลูกฝั่งนู้นก็ได้
พอเขารู้ว่าเราสองคนตายายจะมานะทุกคนดูคือเขาแบบสวยงามแบบสดชื่นรอเลยอะอืม เหมือนเราจากไปนานเนี้ยนะคะแล้ว แล้วเขาก็คิดถึงพอเราจะมาเขาก็เลยแบบดีใจอะค่ะ ดูสิ อืม แต่นี่ก็เป็นดินในกล่องโฟมเนาะ เนี่ยท่านผู้ชมนึกสภาพตามนะ ถ้าเราได้กล่องโฟมมาเยอะๆใช่ไหมคะ แล้วเราก็ผสมดินอย่างเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บเราเอาใส่ในกล่องโฟมแล้วเราก็ปลูกผักอะทุกคนลองคิดดูมีประมาณ คิดคุณแม่คิดว่าน่าจะประมาณร้อยกล่องอะค่ะ เออที่คิดเอาไว้นะ จะเลี้ยงให้รอบเลย แล้วก็มีผักทุกอย่างอยู่บนกล่องโฟมอะท่านผู้ชมนึกภาพว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเนาะ เออ เนี่ย นะ พอแล้วไอ้ไอ้ต้นไอ้ต้นส้มโอนี่มันตายกะ
ตาย
ในกระถางนี่นะ
ครับไม่รอด
แต่ว่ามันปลูกมากี่ปีแล้วมันไม่เคยมีลูกเลย
มันปลูกมายาวนานแล้ว แต่ลูกไม่มีสักทีดอกก็ไม่ออก
ดอกก็ไม่ออกพ่อก็เลยถอนทิ้งเลยเหรอ
ถอนทิ้งไปแล้ว
ตอนตอนมันมันแห้งเนาะตอนหน้าแล้งอะเนาะ
ครับ
อืม
เราไม่ ไม่ไม่ทำลูกอ่ะดูแลอย่างดีอย่างกับลูกเนี่ย
เนี่ยหนูไม่ได้เอาไม้กวาดมาพ่อพ่อหญ้านี่พ่อเอาเก็บไปเป็นปุ๋ยไม่ได้เหรอทิ้งข้างบนไม่ได้เหรอ เออหอบหอบหอบขึ้น
ใจอยากให้มันอยู่เงี้ยแล้วก็เดี๋ยว
เมื่อเนี้ยพ่อเอาไว้ตรงต้นมะละกอก็ได้เออ น่ะ
เพราะไม่อยาก
เนี่ยมาที่เท้าพ่อด้วยเออ
อะไรนะ อันนี้ไม่ใช่หญ้าเนี่ย ต้นข้าว
เออนั่นแหละต้นข้าวอ่ะ เอาให้มันเป็นปุ๋ยต้นมะละกอเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่จะเอาไม้กวาดมานะคะแล้วก็กวาดทำความสะอาดอีก อันนี้มะละกอยังไงทำไมไม่ออกลูกสักที อยู่ตั้งแต่เรามาอยู่ใหม่ๆละมะละกอต้นเนี้ย
ก็ผ่านมรสุมชีวิตไง
อืม
โดนทั้งน้ำก็เกือบตาย รอดอยู่ต้นเดียวเนี่ยแถวเนี้ย
ใช่มันสู้
แล้วก็มันก็เลยไม่ ไม่ยอมฟื้นฟูชีวิตสักที
ใจด้านชาเหรอ
ด้านชาเนี่ยนะ
ใจมันด้านชาใจมันด้านชาเออ
ดอกแล้วนะ อ่ะแล้วดอกแล้ว ดอกร่วง ดอกร่วงดอกร่วง
เออ อืม
นี่ดอกเนี้ย
และทุกคนคือมะละกอนะคะ แบบที่เห็นเนี่ยคือเป็นมะละกอช่วงที่เราสองคนตายายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ มาบุกเบิกเนาะที่แต่ก่อนตรงนี้เป็นป่าเสร็จปุ๊บบุกเบิกปุ๊บเราก็ปลูกมะละกอเนาะ
ครับ
ตายไปกี่ต้นนะ
ห้าหกสิบต้นครับ
ห้าสิบหกสิบต้นเนาะและเนี่ยที่รอดอะทุกคน
ต้นเดียว
อ้าวแล้วสองต้นนั่นน่ะ
ไอ้สองต้นนี้พ่อทดลองปลูกในถังเหล็กดู
อ๋อโอเคสรุปแล้วรอดต้นต้นเดียว
ครับ
อืมทุกคนดูดิสุดยอดเป็นอนุสรณ์เลยเห็นไหมคะ
อันนี้ปลูกในในกระถางไม่รู้ว่ามันจะมีลูกไหม
<laughs> นี่แหละนะคะ ทุกคนก็เราก็เตรียมพื้นดินเอาไว้นะคะ แปลงผักเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาก้านะคะ
ต้นกล้ามาลงเลยครับ
เอ่อต้นกล้าผักต่างๆที่เราจะปลูกอะมันลงค่ะอืมแต่ว่ายังไม่ยังนี่คือเตรียมก่อนนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป
เตรียมพร้อมแล้ว
เอาหญ้านะคะ ในกล่องโฟมตรงข้างรั้วนั้นออกให้หมดก่อน แล้วก็เสร็จปุ๊บ
ใช่ แล้วก็เริ่มมาปลูกเลย แม่
เสร็จ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะผสมดินทิ้งไว้ก่อนพ่อ ผสมดินทิ้งไว้ก่อนครึ่งหนึ่งเพื่ออีกอาทิตย์หนึ่งพ่อจะหมักไม่ใช่เหรอ เออ ใช่
อืม
เพราะมันจับจังหวะเพราะว่าตอนนั้นเราไปหาต้นกล้าอยู่ไง
อืม
อืม มันต้องผสมผสมดิน ผสมสารอาหารในดินก่อนทุกคนให้มันหมักไว้ห้าห้าวันก่อน แล้วก็ถึงตอนนั้นมันก็เวลามันเหมาะสมพอดีที่เราไปหาต้นกล้ามาปลูกอะค่ะ อืมเนี่ยหมักไว้แล้วก็เดี๋ยวใส่กล่องโฟม เนี่ยค่ะ
รอบนี้จะเอากระหล่ำดอกไหม
เอาด้วย เออ เอากระหล่ำดอกด้วยไม่ปลูกไม่ได้พอกระหล่ำงาม
ก็รอบนี้มีประสบการณ์แล้ว
อืม
จะต้องสวย
ใช่
ตอนนั้นไม่มีประสบการณ์
แต่ไม่ อืม
ปลูกโอ้โหหนอนเยอะ
อืม เอาพ่อไปเดินไปตรงนู้นอีก พ่ออธิบายเรื่องแปลงผักอันนี้หน่อยทำอันนี้พ่อไม่เอาจอบมาขุดเหรอ
ขุดสิเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่างเดี๋ยวค่อยมาขุด
อ๋อ
นี่เดี๋ยวก็ฟื้นหมด
อืม
พลิกหน้าดิน ก็จะปลูกหมดน่าจะปลูกกระหล่ำดอกตรงเนี้ย
อืม จะดีกว่าเหรอ
ครับ ปลูกเฉพาะในนี่เลย ทั้งแปลง
อืม
อ่ากระหล่ำดอก
ไม่ต้องปลูกเป็นหย่อมเป็นหย่อมแล้วเนาะ
ไม่ครับทั้งแปลง
อืม
นู่นก็จะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนู่นก็เป็นสักอย่างนู่นก็เป็นสักอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็แปลงในส่วนที่ตรงที่จอดรอจอดนอนด้วยแล้วเราก็จะปรับนะพอเนาะ
ครับ
ทำแปลงผักด้วยอะไรเงี้ยทุกคน อืม ก็ถามว่าเออทำมีแผนทำเยอะแยะขนาดนี้ตามที่เห็นนะทุกคนไม่เหนื่อยเหรอคือไม่มีอะไรในโลกนี้นะคะที่ทำแล้วสบายทุกคนไม่มีอะไรในโลกนี้ทำแล้วไม่เหนื่อยนะพ่อเนาะ
เหนื่อยสิครับ
ขนาดหายใจยังเหนื่อยทุกคนแค่เดินยังเหนื่อยเลยมันก็เป็นธรรมดาเนาะ อืม แต่เราก็สู้ไงคะทุกคนถ้าเราไม่สู้นะคะแล้วเราจะอยู่ยังไงทุกคนอยู่แบบไม่ทำงานนะคะอยู่แบบ หายใจไปวันๆมันก็เหงาใช่ไหมคะเราก็เอาการทำงานของเราเนี่ยแหละเป็นการดำรงชีวิตเป็นการปฏิบัติธรรมด้วยเป็นการออกกำลังกายว่ากันไปเนาะ อืม ให้ให้เราคิดแบบนี้ค่ะแล้วเราจะรู้สึกแฮปปี้มีความสุขค่ะ เนี่ย ถ้าเราคิดว่าเออ ทำแล้วมันจะต้องได้เงินได้อะไรเยอะแยะอันนั้นมันจะเครียดทุกคนนะคะมันเพราะว่ามันคาดหวังไงแต่เราทำว่าเออเหมือนออกกำลังกายเหมือนเราได้รีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะทำให้จิตของเรานะคะมันไม่ยึดมั่นเนาะมันก็ ไม่ทุกข์ไงทุนทุกข์แต่มันก็ทุกข์น้อยไงอืม เนาะ เนี่ย
เนี่ยผลไม้แม่เนี่ยเว้นไม่ให้เนี่ย
เออ เนี่ยทุกคนมีมีผลไม้ของคุณแม่ด้วยเดี๋ยวพาไปดู พ่อ
หืม
พ่อเพิ่งตัดหญ้าเมื่อสองวันอ่ะมันขึ้นอีกแล้วด้วย
อ๋อข้างในมันตัดไม่ถึงเดี๋ยวต้องเอา
เบบีเบ
ตะขอเกี่ยว
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ หญ้าคามันก็ไวอยู่แล้ว
เออจะต้องมาเล็มอีกแล้วท่านผู้ชมดูดูหญ้าขึ้นอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ตัดอีก
แต่ อืมเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงตรงแปลงอ่ะเดี๋ยวต้องมาถอนนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถอนช่วยกันถอน เห็นไหม แล้วก็เสร็จเนี่ยที่อย่างที่บอกนะคะเราก็จะเรียงแปลงผักรอบๆเลยค่ะทุกคน วางรอบๆเลยเออ อันนี้จะเป็นต้นผลไม้เชอรี่เชอรี่นะคะของคุณแม่นะ <laughs>
โอ้ย เดี๋ยวพรวนดินแล้วก็ เราต้องเตรียมกล้าต้นกล้าก่อนแล้วค่อยพรวนทีเดียวเนี่ย
อืม อืม
พอพลิกหน้าดินปั๊บเราเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ปลูกได้เลย
อืม แต่ที่แน่ๆเราก็ต้องมาดึงสแลนก่อนนะพ่อดู ทุกคนดูสแลนอะ
ลมมันตี
เออ หนูบอกแล้วว่าไอ้ใช้ไอ้ตัวนั้นรัดอะมันแบบจะแน่นมันจะเหมือน
ไม่ใช่แม่ถ้าเราไม่ใช้ตัวนั้นรัดอ่ะมันแล้วมันขาดอ่ะ มันจะเอา ขึ้นไปทั้งแผงเลย
มันแบบเป็นยังพ่อมันมันแบบจะขนาดนั้นพ่อเออ เราต้องใช้ลวดมัดเอา โอเคค่ะท่านผู้ชมพ่ออ่ะเดี๋ยวอัปเดตแค่นี้ก่อนพ่อบอกท่านผู้ชม
ครับ ครับ อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปนะครับ
ใช่เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแปลงผักสวรรค์ของเรานะคะจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วจะสวยงามนะคะแล้วก็มีความสุขขนาดไหนนะคะ
ใช่ครับ
ดูสิผีเสื้อเขายังแบบ happy เลยทุกคนดูเดี๋ยวให้ดูนะนี่จีบกันนี่จีบกันอะเจ๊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 นะคะดูสิเนี่ยคือสัตว์ต่างๆนะคะในสวนนี้ happy แล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
มีความสุขแล้วดูโดนอุ้ยแย่งแย่งสาวพ่อเนาะท่านผู้ชมดูผีเสื้อนะ
นะมะเขือพวงก็ดอกดกเลยนะ
อืมดูผีเสื้อเขาแย่งกันจีบสาวอืมโอเคค่ะทุกคนโชคดีนะทุกคนเดี๋ยวติดตามเราสองคนตายายไปเรื่อยๆนะคะกับการใช้ชีวิตจริงนะคะกับการอ่าเขาเรียกว่าใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างมีความสุขนะคะโดยที่มีพึ่งตนพึ่งธรรมนะคะยังไงก็อย่าลืมรออุดหนุนนะคะผักปลอดสารพิษด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคนพ่อบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
เจอกันค่ะตาก็ไม่ยอมไปไหนรอพ่อแม่อยู่เนี่ยไปพ่อเข้าบ้านก่อนไปเดี๋ยวค่อยมาทำฝนก็จะตกแล้วน่ะน่ะน่ะดูมืดมาแล้วน่ะไป